และตัวนี้เป็นตัว Minor Change มาไม่มีเสาอากาศด้านหน้านะฮะ ออปชั่นผมบอกได้เลยว่าล้นล้น สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้อยู่กับผมท็อป สิบ เค บี Auto นะครับหลายคน สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้อยู่กับผมท็อป สิบ เค บี Auto นั่นเองนะครับหลายคนอาจจะคิดว่ารถที่ไมล์หนึ่งแสนกิโลเมตรอาจจะไม่น่าใช้แต่ผมบอกได้เลยคุณพลาดและคุณต้องดูคลิปนี้ครับ รถไมล์หนึ่งแสนที่ผมพูดถึงก็คือเจ้าตัวนี้เลย MITSUBISHI PAJERO สองจุดสี่ GT Premium นะครับรถปี สองพันสิบเก้า นั่นเองถ้าพูดถึงเรื่องความใหม่เนี่ยปียังได้อยู่รถสามปีเท่านั้นเป็นรถบ้านมือแรกออกจากห้างเป็นตัวท็อปที่สุดในรุ่นของขับสองอีกแล้วนะครับวันนี้และตัวนี้เป็นตัว Minor Change มาไม่มีเสาอากาศด้านหน้านะฮะออปชั่นผมบอกได้เลยว่าล้นล้นด้านหน้ามี Parking Sensor หก จุดมีระบบเบรกอัตโนมัติเพื่อกันการชนนั่นเองนะฮะมีกล้องสามร้อยหกสิบองศาด้วยและจบที่ออปชั่นสุดท้ายก็คือฝาท้ายแบบไฟฟ้านั่นเองราคาผมขอย้ำอีกหนึ่งรอบแล้วกันนะว่าตัวนี้เหลือเพียง เก้าแสนสองหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นถ้าใครสนใจ Mitsubishi Pajero หรือรถ เอส ยู วี เจ็ดที่นั่งติดต่อเข้ามาได้ที่เพจของเรา Facebook เค บี Auto ขายรถยนต์มือสองครับ ไปดูรอบคันกันนะครับที่ผมบอกว่ารถไม่ช้ำแน่นอนมาด้านหน้าก่อนละกันนะครับไฟด้านซ้ายเป็นแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี แล้วก็มีไฟ Daytime Running Light รถสามปีนะครับรับรองว่าไฟไม่อมเหลืองสภาพ clean มากเนี่ยดูจากตาเปล่าและดูจากกล้อง GoPro ด้วย clean ด้านหน้าตัวนี้เป็นทำความสะอาดไฟและด้านหน้ามี Parking Sensor หก จุดเริ่มจากตัวนี้นะฮะริมด้านล่างมาแล้วก็อันนี้เป็นแผ่นโครเมียมยาวลงมามีสปอตไลท์อยู่ด้านล่างนะครับ กันชนด้านล่างมีรอยนิดๆหน่อยๆสะเก็ดเม็ดหินนะฮะมองจากตาเปล่าเห็นมองจาก GoPro อาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับแล้วก็นี่นะฮะ parking sensor ด้านหน้านะครับมีตัวกระจังหน้านะครับมีโลโก้ Mitsubishi นั่นเองนี่รอยที่จะเห็นชัดๆก็คือจะเป็นตรงนี้ นิดนึงที่ผ่านการใช้งานผ่านมรสุมนะฮะตรงโครเมียมตรงนี้ก็นิดหน่อยนะฮะเนี่ยเราเห็นนะฮะแล้วด้านล่างก็มี parking sensor นะฮะทั้งหมดก็คือหกจุดนั่นเองด้านหน้านะครับไฟด้านขวานะครับเป็นแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี แล้วก็มีไฟ daytime running light เหมือนกัน สภาพ clean แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ รับประกันนะครับล้อแม็กนะครับเอี่ยมแน่นอนนะครับไหนดูกันหน่อยอันนี้ยังมีคราบน้ำยาลงแว็กกันอยู่เลยเพิ่งลงมาสดๆร้อนๆ <laughs> อาจจะยังต้องเดี๋ยวเช็ดเก็บรายละเอียดให้นิดหน่อยนะฮะอันนี้เป็นแม็กขอบสิบแปดยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับดูดอกยางกัน ดูขอบลึกตัวกระจกนะครับนี่ด้านล่างเป็นสีดำนะฮะด้านขวาเป็นไฟเลี้ยวอ่ะ อันนี้มีรอยนิดนึงนะฮะตรงนี้นะครับข้างบนเป็นแบบโครเมียมนั่นเองด้านล่างมีกล้องสามร้อยหกสิบองศานั่นเองนะครับสภาพประมาณนี้นะครับกันศาสตร์นะครับผมมองว่าอ่ะสีเริ่มจะเปลี่ยนแล้วนะครับสีเริ่มแบบโดนแดดกลับเนี่ยเห็นปะดูด้วยใน GoPro ก็เห็นเหมือนกันเนี่ยว่าสีเริ่มจะเปลี่ยนแล้วนะครับออกคล้ายๆสีน้ำตาลแล้วนะครับรูปเลี้ยวนะครับเป็นสีเทาเดิมๆจากโรงงานสภาพโดยรวมโอเคอยู่นะฮะมือจับนะครับแบบโครเมียมนะฮะไม่มีตัวแผ่นกันรอยนะฮะก็เพียวๆเลยนะเนี่ย รอยเล็บรอยอะไรถือว่ายังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะถือว่าเจ้าของใช้ระมัดระวังนะฮะตัวกระจกนะฮะมีโลโก้ของแท้ของตัวมันนั่นเองนะครับอยู่ครบนะครับมือจับนะครับแบบโครเมียมด้านหลังเหมือนกันดูรอยหน่อยรอยเล็บรอยอะไรเนี่ยมีนะตรงนี้นิดๆหน่อยๆนะฮะแล้วก็ตัวกระจกนะครับสติกเกอร์มีโลโก้อยู่ครบนะครับตรงนี้นะฮะ อาจจะไม่ได้เห็นชัดมากนะฮะแต่ผมให้ดูเป็น standard ก่อนนะครับล้อแม็กด้านขวาด้านหลังนะฮะไหนเรามาดูดิมีรอยเบียดฟุตบาทหรือรอยผ่านการใช้งานมาไหมโดยรวมเป็นสีโครเมียมแต่สลับสีดำเดิมๆนะฮะยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ขอบ สิบแปด นั่นเองดอกยางจัดว่าลึกไปต่อได้แบบสบายหายห่วงเลยนะฮะด้านหลังนะครับไฟเป็นแบบนี้นะครับทรงแนวตั้งลงมาสภาพแบบ Full แอล อี ดี และด้านหลังมี Parking Sensor อีก หก จุด ตัวนี้นะฮะเจ้าของเก่าแต่งมาหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราเปิดกันดูนี่กดเบาๆทีเดียวนะฮะ เป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้านั่นเองด้านหลังนะครับมีพื้นที่นะครับดูสวยงามนะครับวางของได้สบายๆนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็ นี่มีพื้นที่นะฮะสำหรับให้เด็กตัวเล็กๆหรือคนแบบไม่ต้องสูงมากเพราะถ้าสูงมากก็จะเมื่อยนิดนึงนะครับสำหรับการเดินทาง นี่นะฮะตัวน็อตตัวอะไรสีขาวมุกเดิมๆนะฮะ นี่ clean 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 อ่ะเดี๋ยวเราปิดฝาท้ายกันหน่อยดีกว่านะ เรียบร้อยนะครับปิดดี ระบบยังเสถียรดีอยู่นะครับแม็กด้านซ้ายด้านหลังนะฮะเรามาดูกันนะครับว่ามีรอยเบียดฟุตบาทไหมเป็นแบบโครเมียมตัดสลับสีดำเหมือนกัน ลงแว็กลงอะไรให้เรียบร้อยใหม่มากเลยอ่ะดูดิ โอ้โห ดอกยางให้ดูดอกยางหน่อย ขอบสิบแปดยางปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับหนึ่งปีเท่านั้นนะฮะมือจับโครเมียมด้านซ้ายด้านหลังนะครับมีรอยเล็บผ่านการใช้งานมานะฮะตัวกระจกสติกเกอร์อยู่ครบนะครับดูตรงนี้นะฮะ ให้ดูนะฮะมือจับด้านหน้าเป็นแบบ keyless นะฮะมีปุ่มดำให้กดถือกุญแจและเข้าไปได้เลยมีสภาพผ่านการใช้งานมาเล็กน้อยนะครับ ตัวกระจกมีสติกเกอร์โลโก้ครบนะครับ กระจกด้านซ้ายนะครับ ข้างบนเป็นแบบโครเมียมใหญ่ๆ เห็นผมสะท้อนเลยนะและด้านล่างมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะ ขอบด้านล่างมีสภาพผ่านการใช้งานมา อันนี้รอยคราบเช็ดออกเห็นไหม นิดหน่อยนะฮะเท่านั้นนะไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะครับกันศาสตร์นะครับเปลี่ยนสีเหมือนกันฝั่งนี้เนี่ยสีออกน้ำตาลน้ำตาลม่วงๆแล้วนะฮะไม่รู้สีอะไรกันแน่นะครับแต่สีเดิมๆจะเป็นสีดำนั่นเองนะครับล้อแม็กด้านหน้านะครับไหนไล่ดูหน่อยฮะโดยรวมผ่านมาแล้วสามล้อสภาพ clean clean หมดเลยนะฮะโดยรวมโอเค ภาพนี้ก็โอเคเหมือนกันนะคะล้อนี้นะฮะแล้วก็ตัวยางก็ดอกลึกเหมือนกันนะครับให้ดูภาพรวมแล้วกันฮะว่าตอนนี้ตัวรถเยี่ยมดีๆจริงๆนะครับผม มาเรามาสตาร์ทรถก่อนตัวนี้เป็น start stop แบบ push start พูดแบบติดๆ <laughs> รอบเข้าสู่ล่าสุดคือ หนึ่งแสนเจ็ดร้อย กิโลเมตรตัวตอนนี้นะไม่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตรนั่นเอง แล้วก็รอบเข้าศูนย์ต่อไปที่ทางศูนย์นัดไว้ก็คือ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรนั่นเองนะครับก็อยู่อีกประมาณ แปดพัน กิโลเมตรใช้ไปอีกนานน่าจะเป็นปีนะครับคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมเอามาใช้ต่อนะฮะอ่ะเข้ามาเนี่ยเราอย่างที่พูดไปนะเห็นไมค์กันแล้วเรียบร้อยรถไม่ช้ำนะรถสามปีรถปี สองพันสิบเก้า เข้ามาเนี่ย โดยรวมดูทั้งหมดเนี่ย ใหม่พวงมาลัยก็ใหม่ รอยผ่านการใช้งานมีน้อยมากรอยเหี่ยวรอยอะไรเป็นรอยเดิมๆของตัวพวงมาลัยที่ทำมาอยู่แล้วเนี่ยอันเนี้ยเดิมๆเลยพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction cruise control แต่ใช้งานได้ปกตินะฮะด้านหลังมี paddle shift ไว้เล่นด้วยแก้เบื่อนะจ๊ะตัวจอนะครับ touch screen ได้เข้ามาเนี่ยจะเห็นเป็นระบบนำทางแบบ Navigator นะฮะตัวแอร์เย็นเจี๊ยบนะครับแล้วก็กดที่เมนูก็ได้เมนูเนี่ยจะมีให้เลือกระบบนำทางโทรศัพท์การตั้งค่านั่นเองนะครับเข้าเกียร์ R ก่อนเลยตัวนี้ดีตรงที่มีมุมสามร้อยหกสิบองศานะฮะกล้องถอยหลังเวลาเราหมุนเรดาร์หมุนตามด้วยเรดาร์ที่หมุนตามจะเป็นสีเหลืองเรดาร์ที่เป็นตัว standard จะเป็นสีเขียวกับสีแดงนั่นเองถือว่าเพิ่มความปลอดภัยนะครับนี่ผมหมุนซ้ายขวาให้ดูเลยเยี่ยม และตัวแอร์อ่ะเข้าเกียร์ P ก่อน ตัวแอร์แยกปรับซ้ายขวาได้อยู่ที่ปุ่ม temp ทั้งสองฝั่งนะฮะพัดลมปรับตรงกลางกดง่ายๆเย็นๆหน่อยแล้วกันร้อนมากตอนนี้ไฟฉุกเฉินอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับใครไม่เห็น อ่ะอยู่ตรงนี้ง่ายๆนะครับเกียร์สั้นหน่อยเกียร์อยู่ประมาณนี้สไตล์ปาเจโร่นะครับเก็บน้ำได้สองแก้วตรงนี้นะฮะส่วน ยู เอส บี นะครับถ้าจะชาร์จแบตเนี่ยต้องมาลื้อเปิดตรงกลางตรงนี้นะครับมีเสียบมีปลั๊กตรงอยู่ตรงกลางตรงนี้ด้วยแล้วก็มี ยู เอส บี นะฮะมีแผ่นวางของตัวตรงกลางประมาณนี้เบาะเป็นไฟฟ้าคู่หน้าเบาะเนี่ยผมบอกอย่างนี้ก่อนว่า ผ่านการใช้งานมาแน่นอนเพราะว่ารถสามปีแล้วนะฮะกับไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น เนี่ย ก็มีรอยฝุ่นเล็กน้อยเท่านั้น เช็ดออกปัดออกสบายๆนะครับแต่ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าด้านข้างเนี่ย จะมองเห็นค่อนข้างรู้ว่าอ่ะรถผ่านสภาพการใช้งานมานะนิดหน่อยเป็นรอยเหี่ยวที่มันไม่มีทางแก้ได้นะสำหรับเบาะหนังแท้แบบนี้มันจะเป็นกันทุกคันนะครับด้านบนมีที่เก็บแว่นไฟแล้วก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าเจ้า Pajero คันนี้นะครับมีระบบเบรกอัตโนมัติด้วย เวลาอยู่ด้านหน้าเนี่ยคือแบบสมมุติเราเผลอหรืออะไรเงี้ยมันอาจจะช่วยเราเบรกในกรณีที่แบบเราเผลอจริงๆถือว่าดีแน่นอนนะครับพวกระบบโหมดหรืออะไรก็จะมีอยู่ตรงนี้แล้วก็มีปรับแอร์ด้วยด้านหลังตรงนี้นะฮะก็เปิดไว้แล้วแต่อยากจะเปิดไม่เปิดแล้วแต่คุณผู้ชมแล้วกันนะครับด้านหลังของเจ้าตัว Pajero นะครับผมบอกเลยนะฮะว่ามีจอแบบ manual เลื่อนลงมานะฮะแล้วมันก็จะ sync กับตัวตรงนั้นนะฮะน่าจะยังใช้กับ ดี วี ดี ได้อยู่หรือจะเป็นแผ่น เอ็ม พี สาม ฟังเพลงอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะฮะอ่ะปิดนะฮะอันนี้เป็นแบบระบบ manual ตัวแอร์นะฮะตรงกลางมีนะฮะปรับได้นะฮะแล้วก็ตรงช่องกลางเนี่ยจะมีให้ชาร์จแบตด้วยเป็น ยู เอส บี สองช่องนะฮะแล้วก็มีตัว power outlet นั่นเองนะฮะ สภาพเบาะด้านหลังเนี่ยอ่ะมีรอยผ่านการใช้งานมาเห็นชัดนิดนึงนะคะเดี๋ยวเราทำความสะอาดเช็ดให้อีกหนึ่งรอบแล้วก็ด้านหลังฝั่งนี้นะครับก็มีรอยสภาพการใช้งานมาเล็กน้อยเท่านั้นนะฮะ รอยฝุ่นรอยอะไรพวกนี้เราใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดได้นะฮะแต่ถ้าเป็นรอยคราบบางทีมันอาจจะไม่หายนะฮะมันเป็นรอยที่แบบว่าสำหรับรถที่ใช้งานมาแล้วนะมันก็จะเป็นเอกลักษณ์ที่มันเห็นอยู่อยู่นะฮะตัวเบาะนะฮะตรงกลางก็สภาพโอเคนะฮะ ดึงลงมาอะไรนิดนิดหน่อยหน่อยเก็บตรงนี้น่าจะเก็บน้ำได้อีกนะจ๊ะใครที่กำลังมองหารถ Pajero ที่ออปชั่นเยอะๆแบบนี้นะครับราคาแบบนี้นะดูคลิปด้วยว่าราคาเท่าไหร่นะฮะ ตัดสินใจเอาแล้วกันนะครับ มาชมห้องเครื่องกันก่อนดีกว่านะครับแต่ก่อนจะไปชมห้องเครื่องไปดูตัวน็อตก่อนละกันฝากระโปรงนะฮะด้านซ้ายสีขาวนะครับนี่ไม่มีรอยแกะรอยแงะนะฮะรับประกันเหมือนกันไม่เคยชนหนักไม่เคยน้ำท่วมไม่เคยพลิกคว่ำไม่ได้แต่งมาแน่นอนขึ้นมาเนี่ยเราจะเห็นรอยเม็ดอาร์ครอยวงกลมรอยเม็ดอาร์คมีแผ่นกันความร้อนนะรถสามปีนะครับประมาณนี้นะฮะ ถือว่าโอเคนะครับใช้งานมาในระดับหนึ่งนะฮะไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นกิโลเมตรนี่รอยเม็ดอาร์คนะครับนี่รอยเม็ดอาร์คตรงนี้เยอะมากนี่มีสภาพดำๆอันนี้เราเช็ดออกได้นะฮะปกตินะฮะรอยฝุ่นรอยอะไรนะฮะนี่แผ่นฝากระโปรงตรงนี้นะฮะแล้วก็ลงมาไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับดูดูสภาพตัวฝากระโปรงนะครับเดิมๆนะฮะสภาพเดิมก็จะประมาณนี้ตัวน็อตด้านขวานะฮะไม่มีรอยแกะรอยแงะสีเดียวกับตัวรถนั่นเองอ่ะแล้วมาดูที่ตัวแก้มนะครับนี่ตัวแก้มมีรอย คิว ซี เฉยเลยนะฮะ ถือว่านี่คีนนะสีขาวไม่มีรอยแกะรอยแงะนั่นเองนะครับไปถึงคานหน้าคานหน้าอันนี้มีฝุ่นเล็กน้อยนะฮะเกาะมานะฮะดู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 นี่ ตัวน็อต นะฮะผ่านกันเขาเรียกผ่านการโดนฝุ่นนิดหน่อยนะฮะแต่โดยรวมโอเครอยแก้มด้านซ้ายดูรอยแก้มด้านซ้ายด้านนี้มี คิว ซี ด้วยนะฮะเบ้าโช้คก็มี คิว ซี นี่ รอยแก้มตรงนี้มี คิว ซี ด้วยนะครับนี่ตรงนี้ก็มี คิว ซี นะครับอ่ะให้ดูห้องเครื่องหน่อย ห้องเครื่อง สองจุดสี่ จี ที นะครับของตัว Pajero ครับ เป็นไงครับคุณผู้ชมกับสภาพตัวรถที่ผมรีวิวให้กับคุณผู้ชมได้ดูนะรถคันนี้ถึงจะไม่เยอะไม่หนึ่งแสนกิโลเมตรแต่ผมบอกอย่างนี้เลยนะครับว่าเจ้าของเก่าดูแลตัวรถเป็นอย่างดี book service ครบและก็มีการเข้าศูนย์ตรวจตัวรถตลอดนะฮะและเรามีการสแกนให้อีกหนึ่งรอบเพื่อความปลอดภัยให้กับคุณลูกค้าแน่นอนนะครับแรงม้าคันนี้อยู่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดแรงม้ากับแรงบิดอีกสี่ร้อยสามสิบนิวตันเมตรนั่นเองใครสนใจรีบๆติดต่อเข้ามาที่เพจของเรา Facebook เค บี Auto ขายรถยนต์มือสองคัดรถคุณภาพนั่นเองนะครับแพลตฟอร์มของเรานะฮะมี Facebook มี YouTube มี ไลน์ แอดนะครับ ไลน์ แอดเดี๋ยวผมขึ้น คิว อาร์ Code ให้ตรงนี้แล้วกันนะครับ เข้าไปสแกนดูประวัติตัวรถได้ที่เต็นท์ของเรามีรถมากกว่าหนึ่งร้อยคันนะฮะและเดือนนี้มีรถเข้ามารัวๆเลยไม่ว่าจะรถปีใหม่รถปีไม่ใหม่มากเพื่อเป็นตัวเลือกให้กับคุณลูกค้าที่มีงบตามเงินของตัวเองนั่นเองนะฮะส่วนใครนะฮะอยากจะขายรถนะฮะ add ไลน์แอดของเรามาเหมือนกันนะฮะก็เข้ามาคุยกันได้นะฮะเรามีประเมินราคาให้ก่อนเผื่อคุณลูกค้าได้ราคาดีนะฮะและชอบก็มาขายกับเราก็ได้นะฮะ เค บี Auto รับซื้อรถนั่นเองนะครับแล้วก็ใครที่จะ walk in เข้ามาที่เต็นท์ของเรานะฮะอยู่เส้นกาญจนาภิเษกนะครับจังหวัดกรุงเทพมหานครนั่นเอง search ใน Google Map ก็ได้ว่า เค บี Auto นะฮะอยู่ใกล้ๆครัวเจงอนะสังเกตง่ายๆนะฮะวันนี้ผมขอนำรถดีๆแบบนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.